ที่ว่างตรงข้างร้านป้าจุ๋มหนูขอไปตั้งร้านขายเกี๊ยวได้ไหมคะ
โอ้โอ้โอยเกี๊ยวอะไรหน้าตาประหลาดจะขายได้เหรอ เชื่อป้าเถอะเกี๊ยวแบบนี้ไม่มีใครเขากินกันหรอก
น้องดาววีคิดสมาย
ป้าจุ๋ม นี่ป้าให้ข้าวน้อยไปหรือเปล่า หนูเปิดกล่องดูนะแทบไม่มีข้าวให้กินเลย
ช่วงนี้ของมันแพงได้เท่านี้ก็ถือว่าเยอะแล้ว
โหยป้า แค่นี้พวกหนูกินกันไม่อิ่มหรอก งั้นเอามีอีก2 กล่องก็แล้วกัน
ได้รอแป๊บหนึ่งนะ
อ่ะป้า
โหยข้าวเป็นแค่80 บาทป้าไม่มีทอนหรอก
เดี๋ยวฉันสแกนให้แกก็ได้วา
ไม่มีสแกนหรอก เอามา100นั่นแหละ
ป้าแบบนี้ก็ได้เหรอ
ได้สิ อ่ะแค่นี้ก็ครบแล้วพอดีนะไม่ต้องทอน
ป้า เพิ่มพริกน้ำปลาเนี่ยนะ
ไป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 ทำงานกันได้แล้วอย่ามายืนขวางหน้าร้านป้า
เป็นครั้งแรกเลยนะที่กินข้าวสี่กล่องแต่ไม่อิ่ม
จริง
เป็นอะไรกัน หน้าบูดมาเชียว
ผู้จัดการ ก็ป้าจุ๋มนะสิคะ ขายข้าวให้น้อยไม่คุ้มเงินกับที่พวกเราเสียไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เงินทอนก็ไม่ให้ แต่ดันเอาพริกน้ำปลามาให้แทน
ใจเย็นๆ คิดบวกเข้าไว้ พวกเธอต้องคิดในแง่ดีกับป้าเขาหน่อย ป้าเขาคงจำเป็นจริงๆ ที่ต้องทำแบบนั้น
ค่ะ
ค่ะผู้จัดการ
ฉันขอตัวก่อนนะ
เฮ้ยอาหารก็แพงให้ก็ให้น้อย
นั่นสิ จะไม่ซื้อก็ไม่ได้ เพราะมีแค่ร้านประจุมอยู่ร้านเดียว
ฟ้าฉันมีไอเดียอยากทำอาหารมากินเองแกว่าดีไหม
แกเนี่ยนะ จะทำอาหารเป็นเหรอ
ไม่เป็นอะแต่ เดี๋ยวดูในอินเทอร์เน็ตเอา
หนู หนู มามามา วันนี้เอากี่กล่องดีกำลังร้อนๆเลย
หอ วันนี้หนูมีข้าวแล้วจ้ะป้า
ไม่กินก็ไม่ต้องกิน ไม่งอหรอก
หืม อร่อยมาก
จริงเหรอแก
จริงแก
ดีใจอ่ะ
นี่แกเพิ่งหัดทำจริงๆเหรอ ฝีมือใช้ได้เลยนะเนี่ย
เก่งปะล่ะ ผู้จัดการคะ รบกวนลองชิมเกี๊ยวที่หนูทำมาหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิ อืม อร่อยดี ทำขายได้เลยนะเนี่ย
จริงเหรอคะ
จริงสิ
ถ้างั้น เย็นวันนี้ที่ว่างตรงข้างร้านป้าจุ๋มหนูขอไปตั้งร้านขายเกี๊ยวได้ไหมคะ
ได้สิ เอาเลย
ทำเยอะๆเลยนะ เดี๋ยวฉันไปอุดหนุน ขอกลับบ้านไปอาบน้ำแต่งตัวใหม่ก่อน คืนนี้มีทำโอ
ได้ขอบใจมากนะ
แต่ฉันว่าถ้าเธอปรับสูตรอีกหน่อยนึง ฉันว่าโอเคเลยนะ
เดี๋ยวฉันจะลองปรับดู หวังว่ารอบนี้จะถูกใจทุกคนนะ
โอ้โอ้โอยเกี๊ยวอะไรหน้าตาประหลาดจะขายได้เหรอ เชื่อป้าเถอะเกี๊ยวแบบนี้ไม่มีใครเขากินกันหรอก กินเกี๊ยวมันจะอิ่มอะไรสู้ข้าวผัดป้าก็ไม่ได้มันจะขาดทุนเอานะหนู
เกี๊ยวจ้า เกี๊ยวต้มตัวละ10 บาทไส้แน่นๆเลยนะจ๊ะ
โหว่าเกี๊ยวแกน่ากินมากๆฉันเอากล่องนึง
ได้เลยเดี๋ยวฉันแถมให้ ราดน้ำจิ้มเลยไหม
ราดเลย
โอเค อ่ะนี่จ้ะ เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยมากเลยแก
หมั่นไส้
ฉันเอาเกี๊ยวกล่องหนึ่งจะว่า
ได้เลยค่ะผู้จัดการ ราดน้ำจิ้มไหมคะ
ไม่ต้องจ้ะ
นี่ค่ะ
คุณเนื้อทอง อย่าไปกินเลยค่ะเกี๊ยวน่ะมากินข้าวร้านป้าดีกว่า
วันนี้หนูอยากกินเกี๊ยวค่ะป้า หืมอร่อยมากเลยว่ะ
จริงเหรอคะผู้จัดการ
จริง ฉันขอซื้อเพิ่ม100ชุดจะเอาไปฝากเพื่อนอยากให้เพื่อนๆได้ชิมของอร่อย
100 ชุด มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
อร่อย
ไม่เชื่อไม่เชื่อไหนไหนเอามาให้ฉันชิมหน่อยสิ
จ้าจ้า
หืม นี่เธอทำเองจริงๆเหรอเนี่ย
ใช่จ้ะป้า
ไปเอาสูตรนี้มาจากไหน
หนูเรียนรู้แล้วก็ครูพักรักจำมาจากเน็ตหมั่นพัฒนาตัวเองแล้วก็คิดสูตรไปเรื่อยจ้ะ
โหยจำจากเน็ตเหรอเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อ
ต้นไม้มันไม่ได้โตได้ในวันเดียวนะป้าจุ๋มมันต้องใช้เวลารดน้ำพรวนดินเลือกปุ๋ยที่เหมาะกับตัวมันเอง แล้วก็รอเวลามันผลิดอกออกผล เมื่อนั้น ทั้งดอกและผลก็จะออกมาสวยงามน่ากินจ้ะ
ป้าจุ๋มจ๊ะ ถ้าป้าจุ๋มยังคิดที่จะเอาเปรียบลูกค้าอยู่ ลูกค้าป้าจุ๋มก็จะค่อยๆหายไปนะ ฟ้าว่าทำแบบนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยจ้ะ
เออ ป้าเข้าใจแล้วลูก
อย่าลืมของฉันนะว่า100 กล่อง
ไม่ลืมค่ะผู้จัดการ
ของฉันด้วยวะเอา10 กล่องไปเลย จะซื้อไปฝากญาติ
ได้รอแป๊บนึงนะ
ป้าเอาด้วย2 กล่องจะซื้อไปฝากลูก
ได้เลยจ้ะป้าจุ๋ม
สายแล้ว
เดินไงของคุณ
ขอโทษนะครับ คุณเป็นอะไรไหมครับ
คุณพ่อ แต่หนูยังเรียนไม่จบเลยนะคะ แต่หนูไม่ชอบหนุ่มตี๋ใส่แว่นค่ะ ไม่ใช่สเปค หนูชอบผู้ชายเข้มๆค่ะ จบนะ
คุณครับ คุณ เป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ ฉันไม่เป็นไร อย่ามายุ่งกับฉัน
เอ้ย คุณ เดี๋ยวสิคุณ
นิว เธอว่าครูฝึกสอนคนใหม่จะเป็นยังไงหรอ
ก็คงจะเหมือนที่ผ่านมานั่นแหละ ไม่ได้เรื่อง อุ๊ยต้นข้าว วันนี้มาสายเหรอเนี่ย
ก็เมื่อกี้ฉันเดินชนกับ อยากจะพูดถึงขนลุกจุกใต้ลำตองจริงเลย
แหมต้นข้าว มาสายแบบนี้เธอต้องเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวพวกเราแล้วแหละ
ฮะ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว แต่ปกติใครสายก็ให้เลี้ยงน้ำไม่ใช่หรอ
นั่นมันพวกฉันจ้ะ แต่เธอกับฉัน มันคนละระดับกัน
หืม พอในนั่นนะแท้เลย โยกอาจารย์ฝึกสอนมาแล้ว หล่อมาก นายเยอะวะเนี่ย
มีอะไรหรือเปล่าครับนักศึกษา สวัสดีครับผมเป็นครูฝึกสอนคนใหม่ของพวกคุณเรียกผมว่าอาจารย์แบ๊กก็ได้ครับ
ค่ะอาจารย์แบ๊ก หนูชื่อสร้อยฝนคนที่สวยที่สุดในมหาลัยนี้ค่ะ
ส่วนหนูชื่อหยกเป็นคนที่เลิศกว่าเพราะเป็นดาวมหาลัยค่ะ
วันซวยอะไรเนี่ย
ผมนั่งด้วยนะ
อะไรคะอาจารย์ ที่นั่งก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ จะมานั่งเบียดกันตรงนี้ทำไมคะ
ที่นั่งก็มีตั้งเยอะตั้งแยะแต่ผมจะนั่งตรงนี้ไงครับ คุณมีปัญหาอะไรเหรอคุณนักศึกษา เฮ้ยคุณ เป็นอะไรคุณ เฮ้ยคุณ
นี่แกได้ข่าวว่าที่บ้านต้นข้าวอ่ะหาคู่มั่นให้นางแล้วนะ
หุยอิจฉาบ้านก็รวยเรียนก็เก่งแถมหาผู้ได้ก่อนพวกเราอีก
ไม่เห็นจะน่าอิจฉาเลยฉันหาได้ดีกว่า นั่นมันยายต้นข้าวกับครูฝึกสอนนี่
ไหนแกบอกว่ายายต้นข้าวมันมีคู่มั่นแล้วไงแล้วทำไมมันถึงมาทำแบบนี้ล่ะ
ฉันว่าเรื่องนี้ต้องขยาย
เป็นไงบ้างคุณ โอเคแล้วใช่ไหม
ไม่เป็นไรแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
คราวหลังก็อย่ารีบ เห็นไหมว่ามันอันตราย
ค่ะ รู้แล้วค่ะ
อะไรอะโย
ก็รายงานไงเธอต้องทำให้ฉันกับฝน
ใช่ ส่งพรุ่งนี้นะทำให้ดีๆด้วย อย่าให้ฉันเห็นว่าเธอทำลวก
นี่มันเรื่องอะไรกัน ทำไมฉันต้องทำงานให้พวกเธอด้วย งานใคร คนนั้นก็ทำเองสิ
ก็ถ้าเธอไม่ทำฉันก็จะโพสต์คลิปนี้ลงโซเชียล
ๆหืมประเจิดประเจ้อขนาดนี้ใครเห็นเขาจะว่ายังไงนะ
จะว่ายังไงล่ะอาจารย์กับลูกศิษย์ก็ดราม่านะสิ
ก็เอาสิ อยากโพสต์ก็โพสต์เลยนะ เอาที่สบายใจ ฉันไม่แคร์
ทำอะไรน่ะ
เฮ้ย เสื้อฉันขาดหมดเลย
เป็นไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ หยกทำอะไรอ่ะ
ก็เก็บหลักฐานเพิ่มไง
อุ๊ยต้นข้าวเธอมีคู่มั่นแล้วนี่ ถ้าเขาเห็นรูปเห็นคลิปขึ้นมาเขายังจะอยากมั่นกับเธออยู่ไหมนะ
แบบเนี้ยโดนถอนมั่นชัวร์
ผมไม่ถอนมั่นหรอกครับ
ฮะ อาจารย์ว่าไงนะคะ
ผมบอกว่าผมจะไม่ถอนมั่นต้นข้าวเพราะเรื่องแบบนี้เด็ดขาด
หมายความว่า คู่มันของต้นข้าว คืออาจารย์เหรอ
ใช่ ผมจะรายงานพฤติกรรมของพวกคุณให้คณะทราบ เตรียมตัวรับผลจากการกระทำของตัวเองได้เลย
โอ๊ยจีหยกจะทำยังไงดี
ฉันจะไปรู้เหรอ
อ้าว รายงานอ่ะรีบกลับไปทำด้วยถ้าไม่อยากติด F
ไปสิ
คุณต้นข้าวครับแล้วเรื่องของเรา
ไม่ค่ะ ฉันยังเป็นนักศึกษาอยู่ ส่วนคุณก็เป็นอาจารย์ ถึงการมั่นจะจัดโดยที่เราไม่รู้ แต่ยังไงมันก็ไม่เหมาะนะคะ
ครับผมเข้าใจ งั้นผมจะรอนะครับ
อะหอมแดงมาแวว ลุย ชลบุรีเขามีหมูแดงอะแดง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 สีสะเกตก็มีหอมแดงอะแดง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 ฮิปโปน่ารักทั้งคู่ ลูกฮิปโปน่ารักทั้งคู่ โดยเฉพาะตัวหนูหนูชื่อหอมแดงอะแดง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  อะหอมแดง